ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ช่อง JJ Music 999 ทำการ ไลฟ์สด การจราจร บนถนนสุขุมวิทสายเก่า ในช่วงเวลา 17:19 น.มาจาก ทางปากน้ำมุ่งหน้าคลองด่าน จะต้องผ่าน แยกตำหรุ ซึ่งตอนนี้มีการ ก่อสร้างสะพานข้ามแยกตำหรุ จึงทำให้การจราจรเสียช่องทางไป 2 เลน นะครับ ขาไป จากคลองด่านไปปากน้ำ ก็เสียช่องทางไป2ช่องจราจรจาก3ช่อง ขาจากปากน้ำมุ่งหน้าคลองด่านก็จะเสียช่องการจราจรไป2ช่องจาก3ช่อง คิดดูว่ารถวิ่งมาทางตรง3ช่องทาง เหลือ1ช่องทางเป็นระยะทางประมาณ เกือบ2กิโล นะครับ จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ยิ่งขณะนี้เป็นเวลาเลิกงาน ทั้งของส่วนราชการแล้วก็ของบริษัทเอกชนต่างๆโดยเฉพาะใน นิคมอุตสาหกรรมบางปูซึ่งมีอยู่หลายพันบริษัทนะครับ ถ้ามีประชากรในนั้นก็ ร่วมแสนคน ส่วนหนึ่งก็จะต้องใช้เส้นทางนี้กลับบ้าน นะครับ ผู้คน ส่วนหนึ่งก็จะออกทางด้านหลังนิคม ไปทางถนนแพร่กษาซึ่งทางแพร่กษาก็มีการ ขูดผิวการจราจร รถก็ติดขัดเหมือนกันนะครับ ขณะนี้ เราอยู่อีกประมาณ1กิโลจะถึงพื้นที่ทำการก่อสร้างสะพานข้ามแยกนะครับสะพานข้ามแยกตำหรุ ซึ่งแยกนี้จะเป็น3แยก มุ่งหน้าจากปากน้ำมาไปซ้ายมือก็จะไปเส้น ตำหรุบางพลีนะครับหรือเรียกว่าคลองขุด ถนนนี้ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปได้การจราจรก็จะโล่งนะครับเพราะว่าช่องการจราจร กว้าง เป็นถนนข้างละ3เลน รถที่มาจาก ปากน้ำมุ่งหน้าคลองด่าน ที่จะตรงไปคลองด่านไม่สามารถจะตรงได้แยกนี้จะต้องเลี้ยวซ้าย เข้าถนน คลองขุดบางพลีก่อน แล้วไปกลับรถที่ สะพานที่1หรือคลอง1กลับขออภัยนะครับขอกลับรถย้อนออกมา ทางวัดตำหรุ เลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนสุขุมวิทสายเก่า ถึงจะตรงไปได้ ทำนองเดียวกันรถที่มาจากทาง บางพลีเทพารักษ์ มาทางถนนคลองขุดตำหรุ ปกติจะเคยเลี้ยวขวาที่แยกนี้ได้เพื่อไปมุ่งหน้าปากน้ำเข้ากรุงเทพมหานคร แต่ปัจจุบันนี้ก็ ไม่สามารถจะไปได้เลี้ยวขวาได้ต้องเลี้ยวซ้ายไปหมด นะครับเลี้ยวซ้ายไปตามถนนสุขุมวิทประมาณ2 กิโลเมตรก็จะมี ช่องทางจราจรสำหรับกลับรถ นะครับ ที่ออกมาจาก คลองขุดบางพลี จะมุ่งหน้าปากน้ำต้องไปกลับรถ แล้วถึงจะไปปากน้ำได้ก็ทำให้เสียเวลาไปพอสมควรนะครับ นี่รถก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆไม่ถึงกับนิ่งสนิท นี่คือเป็นเหตุการณ์ปกติที่ไม่มี เหตุการณ์ที่ผิดปกติ ถ้าเกิดมีอุบัติเหตุหรือมีเหตุการณ์ผิดปกติเช่น มีการเฉี่ยวชนกันระหว่างรถเพราะว่า มันเกิดขึ้นบ่อยมากอุบัติเหตุ จาก3เลน ลดลงมาเหลือ2เลน นี่นะครับ3เลน บีบลงมาเหลือ2เลน2เลนบีบให้เหลือ1เลน ฉะนั้น การกระทบกระทั่งเฉี่ยวชนกัน เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวัน นะครับ การขับรถต้องมีน้ำใจซึ่งกันและกันยอมกันข้างหน้านี้เปิดไฟขอทางเข้ามาก็ยอมให้ไป นะครับ มีน้ำใจซึ่งกันและกันก็สามารถที่จะ เดินทางร่วมทางกันไปได้ ไม่เกิดการกระทบกระทั่งกัน ถ้าบางคน ไม่ยอมกันก็จะมีปัญหา เห็นไหมครับข้างหน้า มีทั้งรถบรรทุก10ล้อ รถพ่วงก็มีนะครับ
ขอบคุณ 14 ท่านที่ ติดตามนะคะ
มี14ท่านที่กำลังรับชมขณะนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่บนถนนสุขุมวิทสายเก่า มุ่งหน้าจากปากน้ำ
ตอนนี้
มาที่แยกตำหรุเพื่อจะมุ่งหน้าไปทางคลองด่านนะครับ การจราจรวันนี้ เป็นวันก่อนวันหยุด1วัน เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่5ธันวา คิดว่าทุกหน่วยงานราชการแล้วบริษัท ก็คงจะเป็นวันหยุด
คนหล่อคนเท่ ราชาวานอนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คนหล่อคนเท่
สวัสดีครับคนหล่อ คนเท่นะครับ
ราชาวานอน
ไม่ทราบว่าอยู่ใน บรรยากาศรถติด เช่นนี้เหมือนกันหรือเปล่าผมคิดว่าวันนี้ไม่ใช่ถนนเส้นนี้เส้นเดียวนะครับที่การจราจรจะติดขัด ไม่ว่าจะเป็นถนนเทพรัตน์หรือบางนาตราด ซึ่งปกติก็ติดเป็นประจำอยู่แล้ว จาก ขาเข้ากรุงเทพผ่าน เมกะบางนา นะครับ ถือว่า จะเป็นเส้น ถนนพระรามที่2ที่เกิดอุบัติเหตุ การก่อสร้างถล่มก็มีการจราจรติดขัดถึงแม้จะเปิดการจราจรได้บ้างแล้วก็ติดขัดเหมือนกันฉะนั้น ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนขณะนี้ก็ ใจ ร่มๆใจเย็นๆกันหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้ก็แดดร่ม เดี๋ยวนี้พระอาทิตย์ 18 นาฬิกาจะตกเลยมืดสนิท จะต้องเปิดไฟหน้ารถวิ่งแล้วซึ่ง ไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ นี่ครับรถ3เลนจะมาเบียดเหลือ2เลน
รออีก2 ปี
นะครับ การจราจรนี้ตามโครงการที่เขาแจ้งไว้ จะเสร็จใน เดือนมกราคมสิ้นเดือนมกราคมปี 2569 นะครับ ปีหน้า 68 นะครับ ถึง 69 นานมาก
เราจะอยู่ถึงหรือเปล่า
แต่ผมไม่เคยเห็นโครงการไหนที่ จะเสร็จก่อน กำหนดที่แจ้งไว้ในป้ายประกาศสักที่หนึ่งนะครับส่วนใหญ่จะมี แถมมีเลยตลอด นะครับก็ต้องทำใจอย่างนี้ รถ ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะครับ
เติมน้ำมันด้วยนะ
เลนซ้ายสุดนี้ จะเป็นเลนที่สามารถจะไปได้ ดีกว่าอีก2เลน
สำหรับคนที่จะไปทาง
นะครับเพราะว่า ทุกคันจะต้องมุ่งหน้าไปทางเดียวกันแล้วก็ต้องไปบีบเหลือ1เลน เลนซ้ายมันขยับได้เพราะจะมีรถที่เลี้ยวซ้ายเข้าตามหมู่บ้านต่างๆนะครับหรือว่าเลี้ยวเข้าตลาดตำหรุ ขยับมาเรื่อยๆ
ท่านใดจะซื้อน้ำปลา
นะครับ
โรงงานที่รถอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
ตอนนี้ทั้งรถใหญ่รถ10 ล้อรถพ่วง ก็วิ่งหมดทั้ง3เลนเลยนะครับ คันหน้านี้ก็เลี้ยวเข้าหมู่บ้านไปแล้ว นะครับ รถออกจากหมู่บ้าน ก็ติดเช่นกัน นะครับ ขณะนี้ก็ใกล้ 17:30 น.แล้ว นะครับ เราร่วมทางด้วยกันก็ อารมณ์มารวยซึ่งกันและกันก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ใจเย็นๆกันไว้ ขณะนี้ก็เคลื่อนมาใกล้กับจุด ที่จะเริ่มการก่อสร้างแล้วนะครับ เลนที่ผมวิ่งอยู่ขณะนี้เป็นเลนซ้ายสุดก็สามารถไปได้เรื่อยๆ ถ้าใครใช้ถนนเส้นสุขุมวิทสายเก่าแล้วก็เดินทาง แบบผมนี้จาก ปากน้ำมุ่งหน้าคลองด่านนี้ เมื่อผ่านโลตัส บางปูมาแล้วแนะนำว่าให้ใช้ ช่องการจราจรซ้ายสุดนะครับ จากการที่วิ่งมาแล้วเป็นประจำเกือบเดือนแล้วเนี่ย ช่องทางซ้ายสุดเนี่ยสามารถจะไปได้เรื่อยๆดีกว่า อีก2ช่องการจราจรทางด้านขวานะครับ เริ่มมีการเปลี่ยนเลนกันบ้าง นะครับว่า เลนไหนจะไปได้เร็วกว่ากันนะครับ ผมว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยบางทีก็ไม่ได้เร็วกว่ากันสักเท่าไหร่เลย แต่โอกาส
เข้าเขต การก่อสร้าง
ที่จะเฉี่ยวชนมันจะมีมากกว่านะครับเนี่ย มีรถเปลี่ยนไป เลนทางนี้ก็ไปได้เรื่อย
ที่อุบัติเหตุเพราะว่าเปลี่ยนเลนกัน
ๆเห็นไหมครับนี่จาก3ช่องจราจรมาเหลือ2แล้วตอนนี้2ช่องจราจร และเดี๋ยวจะต้องไปเหลือ1ช่องการจราจร ในอีกประมาณ100 เมตรข้างหน้านี้ นะครับ3เหลือ2นะครับตอนนี้2จะเหลือ1
ขับช้าๆนะคะเพราะว่า barrier เยอะมาก
นะครับ นี่ก็ไปเรื่อยๆ เลนของเรานี่ไปได้เร็วกว่า นะครับ ยัง2เลนอยู่นะครับตอนนี้3เหลือ2แล้ว3เลนเหลือ2เลน นะครับท่านใดที่อยู่ในบรรยากาศรถติดเช่นนี้นะครับก็ ขอให้ใจเย็นๆทำใจให้สบาย พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดสำหรับผู้ที่ทำงานหรือว่าผู้ ที่กลับมาจากทำธุระอะไรก็ ถ้าเราไปเครียดกับมันผมว่ามันก็จะหงุดหงิดเพราะมันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถจะแก้ปัญหามันได้เลย เส้นทางนี้ยังไงเราก็ต้องใช้กลับบ้าน เส้นทางนี้เราจะจำเป็นจะต้องเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางของเรา นะครับ ตอนนี้2เลนจะเหลือ1เลนนะครับ จะเห็นรถใหญ่วิ่งเลนขวาสุดแล้วก็มาเบียดเข้าเลนกลาง
ตรงนี้ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ขณะนี้อยู่เลนซ้ายสุดอยู่นะครับ ก็จะมีพวกรถจักรยานยนต์ที่วิ่ง ตัดซ้ายตัดขวา ก็ต้องระวังด้วย นะครับ เห็นไหมครับรถจักรยานยนต์วิ่งบน ฟุตบาทนะครับ ตอนนี้จะเป็นจุดที่2เลนเหลือ1เลนนะครับทางเราก็จะต้องออกไปเลนกลางนิดนึง ข้างหลังเป็นรถบรรทุก นะครับ ก็ยอมให้ทาง ตอนนี้2เลนเหลือ1เลนนะครับ ไปได้เรื่อยๆแล้ว วันนี้โชคดีคิดว่าไม่มีเหตุการณ์พิเศษเช่นรถ ขัดข้องรถเสียจอด บางครั้งรถ10ล้อเสียอยู่ เลนซ้ายสุดทำให้การจราจรนี่ติดขัดไม่เคลื่อนเลย หรือว่ามีการเฉี่ยวชนกัน ยิ่งถ้ามีการเฉี่ยวชนกัน2เลน จากเลน1ไปเลน2เนี่ย ทำให้เสียการจราจรไป2ช่องทาง กว่าจะเคลียร์กันได้เนี่ย เสียเวลามากเลยนะครับจึงบอกว่า ให้ทางซึ่งกันและกันเถอะนะครับ มันจะได้ไปด้วยกันทั้งคู่ และไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วยเห็นไหมครับเลนสวนมา เลนที่สวนมานั่นมาจากคลองด่านหรือว่ามาจาก บางพลีเทพารักษ์มุ่งหน้าปากน้ำนะครับก็จะเหลือ ช่องการจราจรเดียวเท่านั้นเองเหมือนกันนะครับ1ต่อ1เลยทางนู้นเขาก็จาก3ลดมา2แล้วก็เหลือ1เช่นจากเหมือนกับจากปากน้ำไปจาก3เลนลดมา2เลนแล้วก็เหลือ1เลนตอนนี้การจราจรก็ไปเรื่อยๆนะครับมีหยุดเป็นบางช่วง ตอนนี้ถึงบริเวณที่การก่อสร้าง เริ่มเห็น คานสำหรับ สะพาน ยกระดับข้ามแยก เริ่มได้หล่อคานขึ้นมาแล้วนะครับ วันนี้ คิดว่าการจราจรน่าจะ สำหรับผมวันนี้ น่าจะใกล้ถึงจุดวิกฤตแล้ว พ้นจุดวิกฤตนะครับ ข้างหน้านี้ปกติจะตรงไปได้แต่ณตอนนี้ต้องทุกคันต้องเลี้ยวซ้ายเห็นไหมครับมีป้ายบังคับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย แล้วก็จะมีรถจากทางขวามือมา จะเป็นรถที่มาจากคลองด่านสามารถเลี้ยว เข้าถนน ตำหรุบางพลีได้ เลี้ยวขวาได้อันนี้เห็นไหมครับถนนตำหรุบางพลี6ช่องการจราจร เป็นเส้นที่ไม่ติดนะครับ ผมจะมุ่งหน้าไปที่คลองด่านก็ต้องเลี้ยวซ้ายมาทางเส้นนี้ก่อน แล้วก็มากลับรถที่ สะพานคลองหนึ่งนะครับ เห็นเครื่องหมายกลับรถละรถทุกคันก็ต้องมากลับรถตรงนี้
แต่เรายังไม่กลับ
กลับรถตรงนี้นะครับทุกคันก็ต้องกลับ ตรงไปจะมุ่งหน้าเทพารักษ์นะครับ ไปบางพลี ใครที่จะไปคลองด่าน ก็ต้องมากลับรถตรงนี้ ตรงนี้เรียกว่าคลองหนึ่งนะครับ
ระวังนะคะ
ถนนนี้มีทั้งหมด9คลอง มีถนนถึงคลอง9นะครับตรงไปเรื่อยเลยตอนนี้เรากลับหลังหัน มุ่งหน้าสู่ถนนสุขุมวิทสายเก่านะครับ เลี้ยวซ้ายเพื่อจะไปชลบุรีบางบ่อคลองด่านนะครับ ทางนี้การจราจรไม่มีปัญหาอะไรนะครับ รถที่มาจากบางพลีหรือมาจากเทพารักษ์ ปกติจะเลี้ยวขวาตรงนี้เพื่อไปปากน้ำได้ แต่ตอนนี้ไปไม่ได้นะครับต้องเลี้ยวซ้าย เข้าถนนสุขุมวิท นะครับ ถนนสุขุมวิทตอนนี้ก็ มี2เลนที่จะเลี้ยวซ้ายได้เลนซ้ายสุดก็จะเป็นรถบรรทุกซะส่วนใหญ่ นี่นะครับต้องเลี้ยวซ้าย เอาละครับเราขึ้นมาอยู่บนเส้นถนนสุขุมวิทสายเก่าปกติแล้วนะครับ การจราจรก็ไปเรื่อยๆอีกประมาณ2กิโลก็จะมีจุดกลับรถ สำหรับผู้ที่มาจากบางพลี เทพารักษ์จะกลับไปปากน้ำนะครับ
ช้า
เดี๋ยวก็จะมี
จะกลับรถให้ดู
ช่อ งกลับรถนะครับซึ่งผมไม่ได้กลับรถนะครับจะมี รถที่สวนมานี่ก็ควรมาจากชลบุรีมาจากคลองด่าน นะครับผู้ที่จะกลับรถไปปากน้ำ ต้องไปเรื่อยๆเพราะจะมี barrier กั้น โอ้วันนี้การจราจรรถที่สวนมาจากชลบุรีคลองด่าน ค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นวันหยุด รถบรรทุกข้างหน้าผมเลี้ยวขวา นี่ครับจุดกลับรถ นะครับจุดกลับรถจะมีเครื่องหมายกลับรถ รถทุกคันที่จะมุ่งหน้าไปปากน้ำจะต้องกลับรถที่นี่ส่วนผมจะตรงไปทางคลองด่านนะครับ หมด เขตการก่อสร้างแล้วแต่ว่ารถมันก็จะมี ยาวสะสมมาบ้างแต่ไม่ถึงกับติดนะครับวันนี้ก็ขอจบการไลฟ์สด การจราจรณบริเวณที่ทำการก่อสร้างสะพานลอยข้ามแยกตำหรุ แค่นี้นะครับพอ เป็นไอเดียสำหรับคนที่จะเดินทางมาทางเส้นนี้จะได้ใช้ช่องทางถูกต้องแล้วก็เตรียมใจไว้สำหรับรถติดด้วยนะครับวันนี้ขอ จบเพียงแค่นี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะครับโดยเฉพาะวันนี้เป็นวันหยุดขอให้พักผ่อนกันเต็มที่ ขอบคุณและสวัสดีครับ